หนอมคุณเทืองอยู่ในสายค่ะ จากนราธิวาสนะคะ คุณเทืองสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โดนขโมยอะไรคะ
ไม่ขโมยมะพร้าวและก็ปังน้ำมันแบบนั่นแหละ
อืม โดนขโมยพืชผลทางการเกษตรค่ะพี่ถนอม
ไม่ใช่
อืม
อันนี้คือนาน
ผมแต่
บ่อยไหมคะโดน
ไม่ใช่ผมแค่อยากอยากทราบว่าข้อกฎหมายมาแล้วว่าผมไปทางผู้ใหญ่แล้วนั่นแหละ
อืม
ว่า คนที่ขโมยนั้นเขาไม่มีสวงไม่มีหรือว่าไม่มีต้นปลาสักต้นมะพร้าวสักต้นแต่ขายจากทุกวันไง
เนาะ
อ๋อ สงสัยใช่ไหม
ก็ก็เลยไปทางผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกว่า ตามตามหน้าที่ตำรวจนั่งต้องไปจัดแบบแต่ว่าที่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 ต้นไปนั่นแหละประมาณนั้นแหละก็เลยต้องจับได้ ก็เลยผมก็อยากอยากทราบข้อมูลจากที่ถนอมข้อกฎหมายกันนั่นแหละ
ลักทรัพย์
อืม
กับกับ
ลักทรัพย์ลักมะพร้าวมะพร้าวเป็นทรัพย์เท่ากับลักทรัพย์ลักทรัพย์ถ้าลักตอนกลางวันคุกสามปีถ้าลักกลางคืนห้าปี
ค่ะ
เออลักทั้งกลางวันกลางคืนกลางวันก็เอากลางคืนก็เอาห้าปี
อืม
กับกับ
อืมถ้ามากัน สองคนขึ้นไปก็ร่วมกันลักทรัพย์นี่โทษก็จะห้าปีเลยไม่ต้องกลางวันกลางคืนเลยทีนี้มันก็จะหนักขึ้นใช
ถ้าร่วมกันอืมค่ะ
่
ไม่ไม่ใช่ที่
โทษลักทรัพย์เนี่ยถ้าสามปีเนี่ยยอมความได้เจรจาได้เจรจาไกล่เกลี่ยยอมความได้คือเป็นเป็นคดีลักทรัพย์เนี่ยสำเร็จแต่ว่าโดยกฎหมายการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทปีหกสองเนี่ยมันยอมได้และสั่งไม่ฟ้องได้นะแต่ไม่ใช่มาเฮ้ยมายอมกันแล้วยอมเลยไม่ใช่อันนี้ไม่ได้แจ้งความแล้วแจ้งความนะครับเป็นความผิดทางอาญายอมความไม่ได้แต่ไกล่เกลี่ยกันได้นะเอาทีนี้จะถามต่อว่า
อืม ค่ะ
ตามต่อว่ามันก็ว่าไปแจ้งที่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกว่าตามหน้าที่ตำรวจนั้นต้องไปจับที่เมื่อว่าที่ต้นที่เขาขึ้นมันว่าไปจับที่ว่าที่เขาขาย
พี่เทืองพี่เทืองอย่างนี้ครับพี่เทืองครับพี่เทืองครับเอ
จับไม่ได้
อืม
่อเราไม่ได้เห็นในขณะที่เขามาขโมยถูกไหม
กับกับกับ
เออแต่ว่าเราเนี่ยเราเชื่อว่านายคนนี้แหละขโมยเพราะหนึ่งมันไม่มีมะพร้าวสักต้นหนึ่งที่บ้านนะแต่มันขายมะพร้าวถูกไหมครับ
อืม
กับกับ
เออทีนี้มะพร้าวมันหน้าตาเหมือนกันหมดอ่ะเนาะมันไม่ได้บอกเนี่ยมะพร้าวลูกนี้ชื่อประเทืองนะไม่ได้บอก
กับกับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะกล่าวหาว่าใครขโมยทรัพย์ของเราเนี่ยเราต้องมีพยานหลักฐานครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเรายังไม่มีพยานหลักฐานเนี่ยเมื่อทรัพย์เราถูกขโมยนะเราก็ไปแจ้งความต้องไปแจ้งตำรวจหนูเนาะไม่ใช่แจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งผู้ใหญ่บ้านแค่บอกให้รู้ว่ามันมีการลักทรัพย์เกิดขึ้นผู้ใหญ่บ้านมีผู้ช่วยฝ่ายดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยก็ต้องตรวจตราดูแลนะแต่ว่าพอเราเสียหายขึ้นเราต้องไปแจ้งความที่โรงพักแจ้งว่าไงแจ้งว่ามะพร้าวเราหายตำรวจจะถามว่าคุณสงสัยว่าใครจะเป็นคนขโมย
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเรามีหลักฐานนะครับที่จะยืนยันได้ว่าเออเมื่อเวลานี้วันนี้วันนั้นมีคนคนนี้เดินเข้ามาในสวนของเราแต่ว่าเราไม่เห็นในขณะที่เขาเด็ดเอาไป
อืม
หรือขึ้นปีนเอาไปเนี่ยเราไม่เห็นเนี่ยนะเราก็ให้การทำความเป็นจริงเดี๋ยวตำรวจเขาสงเรามีคนสงสัยเนี่ยตำรวจเดี๋ยวเขาจะออกหมายเรียกมาสอบเองอ่ะเฮ้ยวันนั้นคุณเข้าไปในสวนของลุงเทืองทำไมอ่ะ
อืม ค่ะ
นะครับคุณไปขโมยของลุงเขาหรือเปล่าเขาก็เรียกมาสอบเขาบอกผมไม่ได้ขโมย
อืม
นะครับผมไม่ขโมยอ่าก็ยังไปกล่าวหาเขาไม่ได้แต่ถ้าพอตำรวจเรียกมาสอบแล้วสั่นเลยนะ
ใช่ค่ะ เออ
ไม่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 ผมไม่ได้เอามะพร้าวผมเอามะม่วงอะไรเงี้ยนะ
<laughs> ลิ้นพัน
เออ มันก็ต้องดูใช่ไหมตำรวจก็ต้องมีวิธีการในการสอบสวนนะครับลุงเราต้องหนึ่งมีพยานหลักฐานชัดเจนว่าใครขโมยระบุชื่อกล่าวหาไปเลยพร้อมกับพยานหลักฐาน
ค่ะ อื ม อืม
ไม่
สองไม่มี ไม่มีหลักฐานนะครับแต่สันนิษฐานว่าจะเป็นคนนี้ก็ได้แต่สันนิษฐานนะจะไปกล่าวหาเลยยังไม่ได้
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งต้องมีพยานเพียงพอที่จะให้เจ้าหน้าที่ออกหมายเรียกเพื่อมาสอบนะครับคุณลุงเทือง
ไม่ใช่ที่ มันมันก็ว่าเขาไม่มีต้งสักต้งเขาขายทุกวันนั้นหลักฐานก็มีที่เขาขายนั้นทุกรถไปขายตรงนั้นได้ไหมอ่ะ
คือสงสัยเหรอคะ
ไม่ได้พี่คือไปพูดอย่างนั้นสรุปไม่ได้นะครับพ่อค้า
<chuckles> อาใช่ค่ะ
เพราะเราขาย
คนกลางเขาก็ไม่ได้ปลูกมะพร้าวนะเขาไปซื้อมาขายก็ได้นะครับ
อืม ถูกค่ะ
ครับครับครับ
เราเราอาจจะต้องมีข้อมูลมีหลักฐานเนาะ
เออเขาไปซื้อมะพร้าวมาขายเหมือนพี่เทืองอ่ะพี่เทืองเนี่ย
ครับครับ
ไม่ได้ปลูกลองกองสักต้นหนึ่งแต่พี่ขายลองกองได้นะพี่ไปซื้อรับซื้อก็มาขาย
<chuckles> ใช
โอเคโอ่เค
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับครับ
เข้าใจเลยเนาะ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
ค่ะ
เออนะเพราะงั้นถ้าเราจะกล่าวหาใครเนี่ยจะไปกล่าวหาลอยๆโดยไม่มีพยานหลักฐานเดี๋ยวเขาแจ้งความกลับเราเพราะงั้นเราต้องมีหลักฐานเสียก่อน
อืม ค่ะ
ครับครับ
นะครับหลักฐานแม้กระทั่งรอยเท้าเนี่ย
อืม
เดินเข้ามาในสุดนั่นคือก็คือหลักฐาน
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ต้องพิสูจน์อีกว่ารอยเท้าใคร
เออก็มาวัดนั่นแหละ
เออ
<laughs> นะ
<laughs> ของเด็กไหมหรือว่าของผู้ใหญ่
โอเคนะพี่เทืองนะเข้าใจนะเนาะ
ครับครับเข้าใจครับขอบคุณมากเลย
นะคะ
เออ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ะ
ครับ